กับเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ สอบถามหนะครับ ซื้อโฮโก้ Wireless มาใช้บนรถ สเปคคือ Fast Charger 15 วัตต์ เอามาใช้งานจริงได้แค่ 10 นาทีขึ้น 1% อยากถามว่า Wireless Fast Charger ความเร็วในการชาร์จประมาณนี้อยู่ไหม กรณีที่ไม่ใช่เกี่ยวกับหัวชาร์จที่จุดบุหรี่ในรถไหม เพราะใช้ธรรมดาต่อกล้องหน้ารถอยู่ iPhone 12 Pro Max นะครับ คำตอบอยู่ที่ว่าต้องดูที่เสียบบุหรี่ด้วยว่าจ่ายมากี่แอมป์ ส่วนใหญ่เป็น 1 แอมป์ไม่ก็ 2 แอมป์แต่ถ้า 2 แอมป์ต้องดูว่าจ่ายมาเต็มที่ไหมนะครับ แต่ถ้าเป็น MagSafe ถึงจะได้ 15 วัตต์นะครับผม สเปคของ 15 วัตต์ของตัวนี้สำหรับ QI ไม่ใช่ของ MagSafe ถ้าเป็น QI ของ iPhone จ่ายได้มากสุดอยู่แค่ 7.5 วัตต์ หรือแค่ 5 วัตต์ในบางตัวนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมด้วยครับสวัสดีครับ